มาลองดูการเคลื่อนที่ของคลื่นในสลิงนะคะ ตอนนี้เราก็คือเราแกว่งเป็นคลื่นเดียวนะคะ คลื่น1ลูปนะคะ 1ลูปก็ จะมีขึ้นแล้วก็มีลงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนความเร็วมาเป็น2ลูป นะคะ เพิ่มความเร็วขึ้น มันก็จะทำให้ความถี่มากขึ้น นะคะ ตอนนี้คือเป็น2ลูปละ 2ลูปก็คือ1ความยาวคลื่นนั่นเองนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราลองมาปรับ ตอนนี้จะเป็น3ลูปแล้ว เราสามารถจะทำคลื่นนิ่งในสลิงได้ เปลี่ยนเป็น3ลูป แล้วก็ นะคะ ตอนนี้ยังคงเป็น3ลูปอยู่ เห็นไหมคะ มันจะเป็นคลื่นนิ่งที่มีปลายฟิก1ด้าน แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะพยายาม ตอนนี้คือพยายามปรับเป็น4ลูป ซึ่งก็ไม่ง่ายนะคะ ก็ต้องค่อยๆสั่นไป ค่อยๆสั่น ค่อยๆแกว่งไปเพื่อจะให้ได้ความยาวคลื่นที่เราต้องการ นะคะ ตอนนี้เราได้ละ เราปรับจนกระทั่งเราได้คลื่นนิ่งในสลิงนะคะ เป็น4ลูป หลังจาก4ลูปแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะพยายามปรับเป็น5ลูป ซึ่งก็จะยากขึ้นอีกนะคะ ตอนนี้ได้1 2 3 4 ยังคงเป็น4ลูปนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ พอเราแกว่งเนี่ยเราก็จะได้คลื่นนิ่ง เพราะว่าคลื่นที่ส่งไปเนี่ยมันก็จะเกิดการสะท้อนกลับมา และทำให้เกิดคลื่นนิ่งได้ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราสั่นช้าหรือสั่นเร็วนะคะ ตอนนี้คือนักเรียนสามารถจะปรับมาเป็น5ลูป ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในการทดลองครั้งหน้านะคะ เจอกันนะคะ เดี๋ยวมาฝึกทำกัน
怎么往下聊，全都怪我太胆小。只会看着。